แมสจีวรหลวงพ่อสมบูรณ์ ฝากมาใส่ทั้งวัน กันมะเร็งแมสเนี้ย กันมะเร็งสมอง คนแก่กลัวมะเร็งสมอง ใส่แล้วดีไหมไม่ใหญ่ กันโควิดก็ได้ กันมะเร็งสมองก็ได้เนี่ย หลวงพ่อเขา คิดถึงเขาฝากมาให้เนี่ย ดีเปล่า ดีเปล่า
อืม
เออ ดีแล้ว เออ ใส่แล้วมันเป็นอาการยังไงมั่งเนี่ย แมสจีวรหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ย เล่าให้ฟังบ้างนี้ ใส่ทั้งวันเลย ใส่แล้วทำไมหายโรคหายภัยหรอ ดีไหม ใส่ไปครึ่งชั่วโมงแล้วอาการเป็นไงมั่งเล่าให้ฟังมั่ง
ก็ไม่รู้ว่า มันก็อยู่ที่หัวใจอ่ะ
เออ อยู่ที่หัวใจ <laughs>
ใจเรา ถึงคุณพระก็ มันก็ไปเรื่องคุณพระ
อ๋อ ใจนึกถึงคุณพระ
อืม
ใส่แมสอันนี้แล้วใจนึกถึงคุณพระ
อืม
คุณพระชื่ออะไรเนี่ย ใจนึกถึงคุณพระเนี่ย
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไร
อ๋อ
พ่อ
หลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรมั่ง
หลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไรมั่ง นึกถึงคุณพระเนี่ย คุณพระเนี่ย หลวงพ่ออะไรมั่ง
หลวงพ่ออะไรวะ กูนึกชื่อไม่ออก
<laughs>
หือ
หลวงพ่อสมบูรณ์
เออพ่อสมบูรณ์
เออ หลวงพ่อสมบูรณ์ อ๋อ นึกชื่อไม่ออก
เออเอาไงอ่ะ อืม
อาราธนายังเนี่ย เอาแมสจีวรท่านมาใส่เนี่ย ท่านฝากมาให้เนี่ย อาราธนาซะ โอ้ ปิดหูปิดตาหมดเลย <laughs> ปิดปากเขาพอแล้ว ว่ายนานเลย